สวัสดีวันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับที่ Perfectcar นะครับรถมือสองกรุงเทพนะครับเป็นโชว์รูมรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์เลยนะฮะก็วันนี้นะครับมีรถยนต์นะครับไซส์กลางนะครับมานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า TOYOTA ALTIS นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอ่าสีเนี่ยเป็นสีที่เห็นได้น้อยมากเลยนะครับในท้องถนนนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับคันนี้ตัวนี้จะมีไฟ Daytime Running Light เรียบร้อยเลยครับเปลี่ยนโฉมจากปี สิบหก มาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับกันชนหน้านะครับสีล้อแม็กก็จะเป็นสี two-tone แล้วนะครับผมคันนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะแม็กเดิมๆโรงงานเลยแล้วก็รัดยางปี ยี่สิบ มาเลยนะครับยางใหม่มากๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับก็เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนโฉมมาจากโฉมปี สิบหก แล้วนะครับราคาเนี่ยตั้งกันอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทก่อนส่วนลดนะครับซื้อสดได้ราคานี้ไปเลยนะครับฟรีแวตฟรีโอนเนาะแล้วก็คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปรช่วยผ่อนนะครับสูงสุดได้ถึง สิบ เดือนเลยนะครับส่วนค่างวดปกติก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทประมาณนั้นนะครับได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมไฟท้ายก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เล็กน้อยนะครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อย cc นะครับเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นย่อยเป็นตัว G นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันคันนี้หลังเดิมสนิทเลยนะนี่ดูครับนี่ยางอะไหล่นะครับก็มีรอยกาวนะครับจากโรงงานนะรอยกาวกันน้ำนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับยางอะไหล่ก็เป็นของโยโกฮาม่านะครับตรงปีนะครับตรงปีรถปีผลิตนะครับสองพันสิบเจ็ดนะครับแม่แรงเครื่องมือครบเนี่ยฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันนะครับห้องโดยสารเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับภายในเป็นสีเบจนะครับผมตามสไตล์ของเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เนาะถ้าเป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเบาะ หนึ่งพันหกร้อย จี เนี่ยเบาะจะเป็นสีเบจนะครับภายในนี่แล้วก็ด้านหน้าครับตัวนี้เป็น push start เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจก็เป็นระบบ keyless แล้วต่างจากปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ฮะให้ความสปอร์ตมากแล้วก็พวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะครับใช้มอนิเตอร์นะครับพวกเครื่องเล่นวิทยุนะครับผมจากพวงมาลัยได้เลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาประมาณ หนึ่งแสนเเก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ corporate นะครับ รถบริษัทนะครับ ก็ ไมล์เยอะจริง แต่ว่าเข้าศูนย์ service ศูนย์ทุกระยะนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวหรืออะไหล่ที่มันเสื่อมสภาพต่างๆครับ ตามการใช้งานเรียกว่าทุกระยะเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ แล้วก็สีเนี่ยคันนี้ผมเงามากนะ สีสวยมาก ดูหรูหรามาก ให้ความเรียบหรูมากครับคันนี้ อ่า ฝาครับ มีอาจจะมีเก็บงานทำสีบ้างนะครับ แต่ว่า เนี่ยฝาเดิมๆเลยสติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะครับผม แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc เนี่ยเรียกว่าพอกำลังเนี่ยพอใช้ในเมือง แล้วก็ขับออกต่างจังหวัดสบายด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็นรถเก๋งสายกลางเนาะไม่ว่าจะเป็นการขนสัมภาระนะครับ เป็นกระเป๋าเดินทางด้านหลังเนี่ยหรือว่าเป็น นั่งโดยสารกันเนี่ยห้าคนเนี่ยสบายๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ครับ ขอย้ำกันอีกทีนะครับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปรช่วยผ่อนนะครับได้สูงสุดถึง สิบ เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ส่วนลดทั้งหมดไปดาวเลยนะครับ จะผ่อนอยู่เพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังหารถเก๋งสักคันหนึ่งไว้ใช้นะครับ แนะนำเลยเจ้าตัวนี้เลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ตัว G นะครับ ดีจริงครับ น่าใช้ครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ทนมากๆนะครับผม โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถมือสองก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ